นี่นะคะวันนี้พี่ใบขาเลาะแล้วก็ก็พามาชม Art gallery นะคะในเมืองเมลีบาร่านะคะเพื่อนเนาะเรามาชมภาพต่างๆนะคะ นี่เนาะพี่น้องโอ้ย งามงามมีแต่งามงามเลยนะคะเป็นภาพวาดนะคะ วาดด้วยสีน้ำมันนะคะราคาแตกต่างกันนะคะเพื่อนเรามาชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อน เราพามาดูแกลเลอรี่นะคะใน ใน gallery shop นะคะเพื่อนนอนนี้เนาะ เราพามาให้ชมนะคะ รูปภาพวาดต่างๆนะเป็นภาพวาดโบราณนะคะ การ paint สีนะคะ gallery art นะคะ นี่ก็เป็นภาพโบราณนะคะ ภาพจีนโบราณ เป็นสี ทาสีนะคะ paint นะคะ paint color นะ เออสวยมากพี่น้องนี่ คิมคลอรี่นะคะ บูโร medium oil นี่นะคะราคานะคะสองร้อยห้าสิบนะคะเพื่อน สองร้อยสองร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อน โอ้แพงนะ นี่อันนี้ราคาสามร้อยเหรียญนะ เพื่อนสามร้อย Australian dollar นะคะนี่เนาะรูปนี้นะ สวยมากเลยนะค เป็นจิงโจ้นะคะ เต่านะคะ รูปเต่าตัวนี้นะคะเป็นภาพ paint นะคะตัวนี้นะคะ พี่น้องโอ้โหจากคิมคอรี่เหมือนกันนะคะ คิมคอรี่นะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ แพงเหมือนกันนะจะสำหรับรูปเต่าตัวนี้นะคะนี่ เต่าตัวนี้นะคะ นี่ก็เป็นภาพโบราณนะคะ ภาพจีนโบราณ เป็นสี ทาสีนะคะ paint นะคะ paint color นะ เออสวยมากพี่น้องนี่ คิมคอรี่นะคะ Water Medium Oil นี่นะคะราคานะคะสองร้อยห้าสิบนะเพื่อน สองร้อยนะคะสองร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อน โอ้แพงนะ นี่อันนี้ราคาสามร้อยเหรียญนะ เพื่อนสามร้อย Australian dollar นะคะนี่นะรูปนี้นะ สวยมากเลยนะคะเป็นจิงโจ้นะคะ เต่านะคะ รูปเต่าตัวนี้นะคะเป็นภาพ paint นะคะตัวนี้นะคะ พี่น้องโอ้โหจากคิมคอรี่เหมือนกันนะคะ คิมคอรี่นะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ แพงเหมือนกันนะจะสำหรับรูปเต่าตัวนี้นะคะนี่ เต่าตัวนี้นะคะ นี่นะ เพื่อนๆภาพนี้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรนี่นะคะ Member Challenger นะคะ Member Challenger in Trend นี่นะ เพื่อน กับความท้าทายนะคะ นี่ราคานะคะเพื่อนนี่ราคาอยู่ที่ไหนนี่ Masterpiece ไม่มีราคานะ President Marlborough Art Service นะคะไม่มีราคาตรงนี้นะคะ โอ้นี่นี่นี่ราคาอยู่ตรงนี้นะคะสี่ร้อยเหรียญนะคะ พี่น้อง ตรงนี้รูปตรงนี้นะรูปตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย Australian dollar นะคะ อืม นี่นะคะ ภาพเขียนนะคะ ภาพนี้อยู่ที่สี่สิบเหรียญนะคะ เพื่อนนี่นะ แล้วแต่ใครที่ชอบในการวาดภาพ paint สีต่างๆกันเพื่อนในรูปนี้นะคะ อืม นี่นะคะ เป็นภาพชนะ second place นะคะนี่นะ second place นะคะ ได้ที่สองนะคะ รูปนี้ได้ที่สองนะคะ เห็นปะเพื่อนๆนี่ป้ายรางวัลนะ อ่านี่เห็นว่า second place คือได้ที่สองนะ นี่ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ นี่นะคะ เป็นภาพที่ได้อันดับหนึ่งนะคะ ได้ที่หนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะ first place นะคะ first place นะคะ ได้ที่หนึ่งนะคะเนอะได้รางวัลอันดับหนึ่งเนาะเพื่อนในรูปนี้นะคะเพื่อนนี่เนาะ เออราคาก็เลยแพงหน่อยนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อย Australian dollar นะคะ ภาพนี้ได้ที่สามนะคะเพื่อนในภาพนี้ได้ที่สามนะคะเพื่อนเป็นภาพอะไรนะคะนี่เนาะ ภาพนี้นะคะ เป็นภาพวาดที่ได้อันดับสามนะคะนี่ Come on มอนเอาไว้นะคะ running up นะคะนี่ได้ที่สามนะคะเพื่อนนี้เนาะ สามร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเพื่อนนี้เนาะเราเลยพามาให้ชมนะคะ ภาพต่างๆ สวยงามใน Art Gallery นะคะเพื่อนเนาะ นี่เป็นภาพที่ Art Gallery นะคะเพื่อน ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนนี่นะคะที่ Art Gallery นะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวต้องไปก็ละเด้อนะคะ เราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ภาพต่างๆนะคะนี่เนาะ เราพามาให้ชมนะคะ เราพามาให้ชมบรรยากาศนะคะ ใน Art Gallery ตรงนี้นะคะเพื่อนเนาะ นี่เนาะบรรยากาศนะคะ งดงามนะคะ นี่นะคะ เป็นอันดอกไม้นะคะ เป็นภาพทาสีทั้งนั้นนะคะเพื่อนเนาะ อานูรานะคะนูราแฮ and sky นะคะ นี่นะคะเพื่อนราคาอยู่ที่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ เออนี่เนาะมีภาพรูปต่างๆเนาะ นี่นะคะ รูปนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะคะ เราพามาให้ดูนะคะ โอ้